เอ่อที่
บึงกาฬไหม
บึงกาฬบึงกาฬใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยไปชมความสวยงามของทะเลบัวชมพูที่หนองเลิงคือที่นี่เขาบอกว่าเป็นหนองน้ำสาธารณะในพื้นที่บ้านสันติสุขตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญปรากฏภาพอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชม
โห
บัวสีชมพูบานสะพรั่งท้าลมหนาวลองนึกสภาพว่าถ้าคุณผู้ชมได้ไปนั่งเรือหางยาวแบบนี้ที่ชาวบ้านเขามีให้บริการนะ
อืม
ค่อยๆไปถ่ายรูป
อืม
ดอกบัวที่บานตอนเช้าๆ
ค่ะ
อากาศดีๆลมดีๆเนี่ยเห็นไหมมีลมพัดลมตีเข้ามา
นี่แหละพอบัวบานแบบนี้นะคะก็เป็นจุดไฮไลท์ที่ให้นักท่องเที่ยวเขาต้องไปที่นี่ที่สำคัญ
อืม
คนในชุมชนเขายิ้มออกด้วยนะรายได้เขาเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ เออแล้วไม่แพงนะคุณผู้ชมเรือหางยาวเนี่ยเที่ยวละร้อยบาทเท่านั้นไม่จำกัดเวลาด้วยนะ
โอ้โห
คุณจะนั่งนานแค่ไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่หนาวปลายปีที่แล้วจนถึงเดือนนี้ช่วงประมาณกว่าสองเดือนมีนักท่องเที่ยวที่ทยอยไปชมทะเลบัวชมพูกันคึกคักทีเดียวส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวต่อเศรษฐกิจในท้องถิ่นที่นี่เขาจะมีบัวให้ดูจนถึงปลายเดือนหน้านะครับกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีแผนไปไหนจองกันได้นะครับ
ค่ะ นี่ไงวันวาเลนไทน์คู่รักไปถ่ายรูปกันได้นะคะ
เออไอเดียดีไอเดียดี
อืมสวยด้วย